สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ นี่ Thai Support Engineering วันนี้เรามีสินค้าจริงๆมันก็ไม่ใหม่นะครับ แต่ว่าเอ่อเป็นโมเดลใหม่ที่เราทดลองกันโดยช่างวุฒินะครับช่างวุฒิครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ ช่างวุฒิครับ
เอาทำกันชนท้าย
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวให้ช่างวุฒิอธิบายครับ ได้ไอเดียมาจากไหนนะอ่าครับผม
นี้ผมก็ทำกันชนท้ายใหม่นะครับ
ครับ
สร้างจากของเดิมมันเป็นพลาสติกมันไม่แข็งแรงเจ้าของรถอยากได้แบบดีไซน์แบบให้แข็งแรงแบบลากลากได้ด้วย
ปัญหาที่เขาต้องการใช้ใหม่ก็คือเพราะว่าเข้าป่าใช่ไหม
เข้าป่าใช่ครับใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่ากันชนท้ายของเดิมอะครับมันไม่แข็งแรงมันมันทำอะไรไม่ได้มันเป็นพลาสติกธรรมดาเฉยๆอ่าเจ้าของรถต้องการแบบว่าแบบเข้าป่าแบบลากจูงแบบรถติดลมเนี้ยครับ
อยู่ได้เลย
อ่าลุยได้เลยแบบให้มันแข็งแรงแบบลากรถคันอื่นได้ด้วย
อันนี้เสริมเหล็กไหมเสริมเหล็กไหมครับ
เสริมเหล็กครับผม
เสริมเหล็ก
เสริมเหล็กทั้งคันคันล่างเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยเป็นเหล็กแข็งแรงแน่นอนครับ
เดี๋ยวผมรบกวนปิดให้หน่อย ปิดนะครับ
อันนี้ผมจะทำเข้ารูปเลยนะครับก็มีตัวหูลากหูลากกลางแล้วก็ด้านข้าง
ครับผม อันนี้ อันนี้ก็คือดีไซน์ให้เข้ารูปกับ Ford Everest เนาะ ตัวนี้ Ford Everest อ่า ตัวเดิมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากที่เอาไปออกแคมป์ อ่า แล้วก็ลุยปัญหาอย่างที่ช่างวุฒิบอกลูกค้ามีปัญหาว่าเวลาเข้าป่าเข้าพงเนี่ย เวลามันมันพื้นที่แต่ต่างระดับกัน มันบางทีบางทีเนี่ย ท้ายมันไปเกาะฉีกพลาสติกฉีกอะไรพวกนี้นะครับ มันมันมันลุยป่าไม่ได้นะครับ แต่เผอิญว่าลูกค้าต้องการต้องการความแข็งแรงแล้วก็ลุยป่าได้ แล้วก็ให้ดูสวยงาม อันนี้โจทย์ของลูกค้านะ ไม่ให้มันดูเทอะทะให้มันเข้ารูป เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ก็จะทำสี สีก็จะสีดำเงาเหมือนกันนะครับ
จะทำสี powder coat
เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวก็จะ สีของเราจะเป็นสีอบ powder coat นะครับ ที่จะทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเสร็จนี้เดี๋ยวถ่ายอีก เราจะผมจะถ่ายวิดีโออีกทีหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวรอรับชมกันอีกทีครับผม ก็วันนี้เรามาลองทดใส่ดู อ่า ช่างวุฒิลองเปิดแล้วก็ปิดอีกทีนึงครับ นี่ครับ เปิดแล้วก็ปุ๊บมา โอ้โห มีที่เหยียบเรียบร้อยนะครับ ดูแข็งแรงบึกบึนมากนะครับ ขึ้นขยม ขึ้นขยมได้ไหม ลองดูครับ อ้าวโอ้โหไม่มีปัญหาครับ อันนี้เหล็กเราหนาอยู่แล้วหนักนะครับ อาจจะ เพิ่มมาน่าจะประมาณเกือบร้อยไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงครับประมาณสามสิบสี่สิบโล
ไม่ถึงนะ สามสิบสี่สิบกิโลนะครับก็แข็งแรง ครับ ใครที่ตามจี้ตูดมาก็ต้องระวังหน่อยครับ เป็นเหล็กหนาอย่างดีนะครับตัวนี้เราใช้เหล็กสี่มิล
ใช่ครับเหล็กสี่มิล
ครับผม เหล็ก อ่าตัว
ตัวขายึด
กระบะตัวฐาน
ขายึดแปดมิล
ขายืดแปดมิล ครับ ก็ตอบโจทย์ปิดอีกทีครับดูว่าเข้ารูป ไหม โอ้โห ครับซ่อนซ่อนรูปนะครับ อันนี้เราทำไว้ใช้นะครับนี่ ลูกค้าต้องการที่จะทำไว้ใช้งานโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง เข้าป่าแล้วก็ลุยไม่ได้ครับเพราะถ้าเป็น ตัว cover เดิมของ รถเนี่ยก็คือมันเป็นพลาสติก พอไปเกี่ยวไม้หรือเกี่ยวก้อนหินเกี่ยวเนินดินเนี่ย มันฉีกเลยครับ อันนี้จะรูดไปไหนก็ไม่มีปัญหาแล้วแหละ นะครับแล้วก็เข้ารูป ทรงอย่างดีเลยครับผม เดี๋ยว เรารอชมผลงานล่าสุด นะครับถ่าย เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้อีกทีหนึ่ง ก็คือจะทำสีเรียบร้อยจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ลองเอามาอุปกรณ์มาใส่ดูนะครับ โอเคครับวันนี้เรา พบกันแค่นี้ถ้าใครสนใจก็ ลองสอบถามเข้ามาครับที่ ไลน์ แอท Thaisupport นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ